เช้าแล้วทุกคน พอตื่นมานะเราก็นึกออกวิธีขนซุงอะ นี่เดี๋ยวจะไปขนซุงนึกออกแล้ว ต้องขนเหมือนตอนที่ขนล้อแน่ๆเลย เข้าสู่ อี พี สี่ แล้วนะฮะ ให้ดูแมปว่าตอนเนี้ย เราอยู่ที่ จุดตรงนี้นะฮะ มีไม้ซุงอยู่ตรงนี้ มาเล่นกันต่อเลย แล้วก็ เนี่ยเห็นไหม มันมีอะไรอยู่ตรงเนี้ย อุ๊ย แน่ๆ หินหรือว่าหรือกล้วย เก็บกล้วยก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปขนซุงก่อน จะขับรถไปขนซุงนะฮะ นึกออกแล้ววิธีขนซุง มันน่าจะขนเหมือนกับเวลาที่เรา ขนล้ออะ ติดสิจ๊ะ นู่นๆๆตรงนั้นมี ต้นไม้ที่ ตัดได้ เดี๋ยวเราจะไปตัดต้นไม้แล้วก็จะขนซุงกันมาเลย แน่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  หยุดสิจ๊ะ ไม่ยอมเบรกด้วยรถเนี่ย นี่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  มาแล้ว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 ซุงยังอยู่ซุงยังอยู่ นี่ฮะ เราต้องกดค้าง นี่ โอเค นี่เราจะขนซุง กดรถไปเลย อ่าได้ซุงแล้ว ไม่ดีๆนะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะหก ลึกๆหน่อย นี่ อืมไปตัดไม้อีก โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจดูว่าตรงนั้นมีอะไรที่เราเห็นเป็นบ้าน เหมือนเป็นบ้านหรือเป็นอะไรสักอย่าง ขวา ขวา อุ้ยฝนตก เราจอดรถไว้ที่นี่แล้วกันนะฮะ เราจะเดินไป ไปหามันคืออะไร กินกล้วยก่อน ครับ นี่คืออะไรนี่ คืออะไรนี่ คืออะไรนี่ เฮ้ย เธอตกไปไหม หูย ไม่ได้ด้วยอันตราย โอ้โห ฝนตกเมฆครึ้ม โอ้อุตส่าห์รอให้เช้านะ วัดหยางวัดหยาง จะสูงน่าดูนะฮะ เฮ้ย ลงลิฟต์ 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 เฮ้ย นี่มันอะไรวะ ลองดูสิ เราว่ามันเป็นเหมืองนะฮะ นี่ ตีเลย ตีสิ ได้อะไรเนี่ย ได้อะไรอะ ได้หิน สีเขียวอะ ได้อะไรเนี่ย หินอีกแล้วเหรอ อุ๊ย อ๋อ ได้แร่ด้วย ตรงนี้เป็นเหมืองหินนะฮะ อันสีดำ สีดำดูสิ อุ๊ย ได้แร่กำมะถัน กำมะถัน มีที่ไหม นี่ ได้แร่แล้ว นี่นี่นี่ นี่ ได้แล้ว สีเขียวนี่ ตรงนี้เป็นเหมืองแร่นะทุกคน นี่ ได้ถ่าน อืม ตีให้หมดเลย ตีให้หมด รักตีของเขาหมดเลยเนี่ย อืม เห็น หมดแล้วอ่ะ เออ โอเค ถึงแล้ว ตรงนี้มีแร่นะทุกคน ดูสิมีแผนแมป นี่บริเวณนี้มีแร่ มีแร่ถ่านและแร่กำมะถัน ไป กลับไปที่รถ เรือนิกกี้ไงว่าจะกลับ กลับไปตั้งหลักที่เมืองก่อนละ ตอนนี้ NiKy MineWer จะกลับเข้าเมืองก่อนนะฮะ ไปตั้งหลักก่อน ไปหาอะไรกินก่อน แล้วก็จัดการนั่นนู่นนี่ ตัดมาวันใหม่นะฮะ NiKy MineWer ไปขนของมา อ่ะ Entity ใช่ไหม NiKy MineWer กล่องนี้มาจากตรงชายหาด ในเมือง ปุ๊บ เป็นไง เงินขึ้นไหมฮะ หนึ่ง สอง หกสอง ขึ้นมานะ เออ มันขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา เออ ขึ้นมาเว้ย ขึ้นมา ใช้ได้ ใช้ได้ เดี๋ยว NiKy MineWer จะขนเจ้าพวกเนี้ย เอาไป เอาไปส่งที่ไพเออร์ NiKy MineWer ขนของมาหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะวิ่งรถทั้งคืน เพื่อไปที่สถานีไพเออร์ เราก็จะวิ่งตามเส้นแดงนี้นะฮะ เราเคยมาแล้วสถานีนี้ อือหือ วิ่งนานมากนะฮะ กว่าจะถึงเช้าพอดีเลย จ่ายค่าน้ำมันไปหลายตังค์เนี่ย เหลืออยู่เก้าร้อยกว่าบาท เดี๋ยวจะมาเอาคืน นี่เราจะเอาของมาส่ง ไพเออร์ เออ เดี๋ยวคอยดูนะ จะได้ไหม วางวางของแป๊บนึง เราจะดูซิว่าเรามีเงินอยู่เก้าร้อยสองบาทนะ โอเค เดี๋ยวเราจะขนไปส่งไพเออร์ ไพเออร์ เก้าร้อยสองบาท ปึ้ง ได้ไหม ได้ตังค์ไหม ไปดูสิ โอ้โห ได้ตังค์มาจากเก้าร้อยสองบาทขึ้นมาเลยนะฮะ เป็นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสามบาท โอ้ ดีใจมาก <laughs> ตัวนิกกี้กลับมาไม่มีเสื้อผ้าใส่นะฮะ <laughs> ตอนนี้กลับมาจนเหมือนเดิมแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเรามาขนอีกขนอีก ไพเออร์ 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 ไหนไหนดิ เออ สนามบิน นี่ ไพเออร์ โอ้ เรารวยแล้วนะคะ เรารวยแล้ว เรารวยแล้ว ไหนดูซิเข้าไหม โอ้โห พันห้า หาตังค์ได้แล้ว หาตังค์ได้แล้ว ว้าย ฮ่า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  ไปเลย เอาอีก เอาอีก คราวนี้ขึ้นมาอีก โอ้โห พันเก้า มันได้ตังค์จริงๆนะเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เข้าไหม สองพันสอง เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขนของทั้งหมดนี้มาไว้ในรถต่อ แม่มีความสุขจริงๆเลย หาเงินได้แล้วฮะ เราก็ขนของจากสถานีไพเออร์กลับเข้าเมืองอีกนะ เพื่อไปหาตังค์มาอีก ถ้าใครชอบนะฮะ ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ NiKy MineWer ด้วย สำหรับคลิปนี้จะขอลาไปก่อน แต่คลิปหน้าขอบอกว่า NiKy MineWer ไปเจอซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วย คราวนี้สบายเลย มีตังค์ซื้ออะไรก็ได้ อย่าลืมติดตามกันต่อในคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย